ว่าของพี่อารีในคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาทำแบบกลม แต่ตอนนี้นะคะผ้าของเรามันมี จำนวนจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ได้ตัดไปทำชุดอื่นไปแล้วเนาะ ขั้นตอนแรก ให้เราพับแบบนี้ จับริมผ้ากับริมผ้าประกบกัน ฝั่งด้านนี้นะคะเป็นด้านสันทบ เสร็จแล้วให้เราพับพับตัวนี้มาเลยนะคะ พับเข้ามาที่ประมาณสิบสี่นิ้ว เพราะว่า ผ้าของเรามันมันไม่พอนะคะ ประมาณนี้ แล้วถ้าใครอยากได้ระบายยาวๆนิดนึงตัวนี้ก็ต้องพับลึกไปอีกนะคะ ให้ยาวๆกว่านี้ได้เลย วัดจากจุดนี้ลงมาที่เก้านิ้ว อันนี้แบบตัวเลขกลมๆของพี่อารีนะคะ ซึ่งพอเวลาตัดออกมามันอาจจะยาวกว่านี้นิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าต้องการจะรูดจีบอยู่แล้ว จริงๆแล้วถ้าเราต้องการให้มีการรูดจีบเยอะๆ สามารถวัดจากจุดนี้นะคะ ลงไปอีกได้เลยนะคะ อาจจะลงไปสิบนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว สิบสองนิ้วก็แล้วแต่เรา แต่ว่าตรงนี้นะคะเราจะต้องขยับลงตามไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่นิดนึง ถ้าพี่อารีวัดลงเก้านิ้วนะคะ พี่อารีก็จะวางไม้บรรทัดแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆขยับนะ เปลี่ยนแค่มุม ขีดไว้ ขยับมุม ขีด ขยับมุม ตำแหน่งนี้นะคะ ให้เขาอยู่ตำแหน่งเดิม ไม่ให้เขาเคลื่อน มันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ อันนี้ถ้าตัดออกมามันจะออกเป็นทรงกลมเลยนะคะ พี่อารีก็วัดลงนะคะ ต่อจากตรงนี้ไปประมาณห้านิ้วนะ แล้วเราก็ขยับแบบนี้ ขยับแบบนี้ ช่วงตำแหน่งนี้นะคะ ก็ให้เขาอยู่ตำแหน่งเดิมนะ อ่า อันนี้ตำแหน่งเดิมนะคะ ขยับแบบนี้เลย ให้เน้นที่จุดฝั่งนี้เอา ให้ได้แบบนี้เนาะ ค่อยๆขยับไปเลย เดี๋ยวมาวัดตรงนี้ดูนิดหนึ่ง วัดตามเส้น ที่เราประไว้ วัดมาเลย ค่อยๆวัดมา มีความยาวอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบห้านิ้ว ทีนี้ผ้าของเรามันมีอยู่สี่ชั้น มันก็จะต้องเอา สิบห้า นี้ไปคูณกัน สี่ ก็จะได้เป็น หกสิบ นิ้วนะคะ พี่อารีตัดแล้วนะคะ ตัดไปเลย ส่วนตรงนี้ก็ตัดไปเลยนะคะ ใครจะขีดใหม่ก็ได้ แต่พี่อารีก็จะตัดเท่ากับเส้นประเลยนะคะ อืม ตอนนี้ระบายกระโปรงของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นทรงแบบแบบนี้เลย ถ้ากางออกให้หมดมันก็จะเป็น วงกลมแบบนี้เลยนะคะ